การตรวจวิเคราะห์ดินนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญในการปลูกพืช กรมพัฒนาที่ดิน หน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องการแก้ไขปัญหาดินในพื้นที่เกษตรกรรม จึงได้ส่งเสริมให้เกษตรกรได้รู้สภาพปัญหาของดินในพื้นที่เบื้องต้น และสอนวิธีการเก็บตัวอย่างดิน เพื่อนำไปตรวจวิเคราะห์อย่างง่ายให้กับเกษตรกร
สำหรับการตรวจสอบวิเคราะห์ดินเนี่ยนะคะ สิ่งที่เกษตรกรได้โดยตรงก็คือจะทราบความอุดมสมบูรณ์ของดิน จะรู้จักดินของเราว่ามีต้นทุนธาตุอาหารพืช ในปริมาณเท่าไหร่ แล้วต้องใส่เพิ่มอีกเท่าไหร่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วเราจะต้องเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไป โดยการใช้เทคโนโลยีของพัฒนาที่ดินเนี่ยที่มีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อปรับโครงสร้างของดินให้ดีขึ้น เป็นการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินให้มากขึ้น
การขุดดินจะต้องถางหญ้าหรือกวาดเศษพืชที่คลุมดินอยู่ออก แล้วใช้จอบ เสียม หรือพลั่ว ขุดหลุมเป็นรูปตัววี ลึกประมาณ สิบห้า เซนติเมตร จากผิวดิน หลังจากนั้นจึงแซะเอาดินข้างด้านหนึ่งหนาประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร จากปากหลุม ขนานลงไปตามหน้าดินที่ขุดไว้ลึกถึงก้นหลุม แล้วงัดขึ้น ดินที่ต้องการก็จะตามมาบนพลั่ว จอบหรือเสียม เอาดินนี้ใส่ถังทำเช่นนี้จนครบทุกหลุม โดยปกติแปลงขนาดเนื้อที่ สิบถึงยี่สิบ ไร่ ควรขุดประมาณ สิบถึงยี่สิบ หลุม ในพื้นที่ให้ครอบคลุมทั่วแปลง เพื่อเป็นตัวแทนของตัวอย่างดินในการนำไปวิเคราะห์
สำหรับในการที่เกษตรกรจะเข้าถึงในเรื่องของการตรวจสอบวิเคราะห์ดินนะคะ สามารถที่จะ เก็บตัวอย่างดินเพื่อเป็นตัวแทน คือในการเก็บตัวอย่างดินจะต้องเก็บมาเพื่อเป็นตัวแทนที่ถูกวิธี แล้วก็ นำส่งไปยังกลุ่มวิเคราะห์ดิน หรือแม้กระทั่งศูนย์สพก.ปัจจุบันที่มีทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์ แล้วก็ไปยังที่หมอดินประจำอำเภอประจำตำบล ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ได้แจกจ่ายทางเจ้าหน้าที่หรือนักวิชาการก็ได้มาให้ความรู้ในการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยใช้ตรวจสอบในพื้นที่เพื่อที่จะ บริการเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเพื่อความสะดวกรวดเร็ว
เกษตรแปลงใหญ่ข้าวที่ตำบลป่ากุมเกาะ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ให้ความสำคัญในการตรวจวิเคราะห์ดินเป็นอย่างมาก หลังจากการตรวจดิน และใช้ปุ๋ย และเทคโนโลยีของกรมพัฒนาที่ดินอย่างปุ๋ยหมัก น้ำหมัก เพื่อย่อยสลายตอซัง ทำให้ช่วยลดต้นทุนไปได้กว่า ยี่สิบเปอร์ ซ็นต์
เราได้ตรวจวิเคราะห์ดินแล้วนะครับ เราก็ รู้ว่าดินเราเนี่ยขาด แร่ธาตุประเภทใดนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยเฉพาะที่ที่ขาดไปทำให้ลดต้นทุนได้มากนะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะใช้ปุ๋ย โดยไม่ไม่คำนึงถึงเรื่องของ ของดินนะครับ ไม่รู้ว่าขาดอะไรบ้างแล้วก็ใส่ใส่ประเภทใส่ไปแบบตามธรรมชาติของเรา แต่ละรอบก็ใส่ตามปริมาณที่เราต้องการ แต่พอเราตรวจวิเคราะห์ดินแล้วนะครับ เรารู้ ว่าดินของเราเนี่ยขาดปุ๋ยประเภทใดนะครับ แล้วก็เหมาะสมที่จะใส่ประมาณที่ที่ไม่มากจนเกินนะครับทำให้เรานั้นลดต้นทุนได้นะครับ ลดต้นทุนได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
การตรวจวิเคราะห์ดินจะมีสองรูปแบบคือ หนึ่ง การตรวจดินแบบง่ายในพื้นที่ เกษตรกรสามารถตรวจดินได้เอง ทั้งการหาค่า พี เอช ความเป็นกรดด่างของดิน และการตรวจหาธาตุอาหาร เอ็น พี เค และ สอง หากเกษตรกรต้องการรู้ธาตุอาหารเชิงลึก ก็สามารถเก็บตัวอย่างดินส่งตรวจ ให้กับนักวิชาการที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต เก้า ซึ่งจะมีการวิเคราะห์ดินอย่างละเอียด ทั้งหาความเป็นกรดด่าง หาค่าอินทรีย์วัตถุ ค่าธาตุอาหาร ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และแคลเซียม เมื่อได้ข้อมูลผลวิเคราะห์ตัวอย่างดิน จะมีนักวิชาการให้คำแนะนำในการใช้ปุ๋ยรายแปลง ตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อลดต้นทุนการใช้ปุ๋ย ทั้งนี้ยังส่งเสริมการปรับปรุงบำรุงดิน ด้วยนวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน อาทิ ปุ๋ยหมัก น้ำหมัก และการรณรงค์ให้ไถกลบตอซังแทนการเผา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยเคมี และพัฒนาดิน ให้มีศักยภาพในการเพาะปลูก